สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมูป่าพาลุยเช่นเคยครับแฟนๆท่านไหนสนใจก็สามารถแอดเข้ามาตามทีเด็ดเพิ่มเติมได้นะฮะเพราะนอกเหนือจากตัวในคลิปรวมไปถึงกลุ่ม วี ไอ พี ที่ผมจะมีตัวทีเด็ดวิเคราะห์เน้นๆเปิดไพ่สามใบแจกในทุกๆวันด้วยนั่นเองเอาละครับสำหรับฟุตบอลประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมวันนี้มีคู่ที่น่าสนใจหลายคู่เลยทีเดียวนะครับผมโดยเฉพาะเกมบิ๊กแมตช์นะฮะที่จะเตะกันในหนึ่งทุ่มนั่นเองครับก็จะเป็นการพบกันระหว่าง ทางเชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนั่นเองครับถือว่าน่าดูมากๆเลยเพราะว่าเชลซีเองได้เล่นในบ้านก็คงไม่ยอมไม่ง่ายเช่นกันนะครับขณะที่ทางอาร์เซนอลด้วยความที่เป็นจ่าฝูงนะฮะก็ยังต้องลุ้นแชมป์อ่าลุ้นถึงแชมป์เลยวันนี้ก็บุกมาเน้นสุดๆอย่างแน่นอนโอ้ก็น่าติดตามเลยนะครับและผลงานล่าสุดของเชลซีเนี่ยเพิ่งพลาดท่ามานะฮะในพรีเมียร์ลีกนะแพ้ไบรตันวันนี้เนี่ยทำไมต้องเน้นเพิ่มเน้นมากๆเลยนะส่วนอาร์เซนอลก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับผมหลังจากที่สะดุดเสมอเซาแธมป์ตันไปก็คืนฟอร์มกลับมาชนะนอร์ทฟอเรสต์ได้นาทีห้าประตูต่อศูนย์ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาใช้ไพ่วิเคราะห์กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มจากทางเจ้าถิ่นกันก่อนนะฮะวันนี้ได้มาเป็นไพ่ อัศวินถือถ้วยนะครับโอ้โหวันนี้วางแผนมาได้ดีอย่างรอบคอบนะครับแล้วก็เน้นปลอดภัยอ่าเล่นกันมีแบบทีมเวิร์คเข้าใจกันถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับขณะที่ทางทีมเยือนนะฮะได้มาไพ่แปดถ้วยโอ้โหวันนี้เจองานที่ยากเจองานที่หนักและมีโอกาสนี่ครับผิดหวังเดินกลับบ้านไปนะครับวันนี้ อาร์เซนอลเจอของจริงเจองานยากจริงๆแล้วนะกับการที่ต้องมาเยือนทีม top six นะฮะหลังจากที่ก็ค่อนข้างได้เปรียบนะและโปรแกรมเป็นใจที่ได้เล่นในบ้านมาตลอดในเวลาเจอทีมใหญ่นะยกเว้นที่ไปแพ้แมนยูนะผมวันนี้เนี่ยก็เลยเชื่อว่าอาร์เซนอลไม่น่าไหวนะฮะวันนี้อยู่ทางเชลซีเชื่อว่าลุ้นถึงชนะแน่นอนจัดไปสิงห์บลูไม่ผิดหวังครับ